มีคำถามว่าถ้าอยากจะให้ลูกพูดเก่ง พูดเร็วนะคะ จะต้องทำยังไงนะคะ หรือบางคนกังวลนะว่าทำไมลูกเรายังพูดไม่ได้สักที พัฒนาการทางภาษาล่าช้าหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ หลายๆคนนะคะ มีคำถามว่าถ้าอยากจะให้ลูกพูดเก่ง พูดเร็วนะคะ จะต้องทำยังไงนะคะ หรือบางคนกังวลนะว่าทำไมลูกเรายังพูดไม่ได้สักที พัฒนาการทางภาษาล่าช้าหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะหมอป๊อปมี 3 เทคนิคนะคะ ในการที่จะส่งเสริมพัฒนาการทางด้านภาษาของลูกนะคะ ให้สมวัยนะคะ อันที่1นะคะก็คือเรื่องของเวลานะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีเวลาคุณภาพกับเขาเยอะๆนะคะ หรืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเราทำงานอย่างน้อย 30 นาทีต่อวันนะคะทำทุกๆวันนะคะ เวลาคุณภาพเราใช้ทำอะไรก็เป็นช่วงเวลาที่ลูกจะแฮปปี้มีความสุขนะ สนุกสนาน คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเล่นกับเขานะคะ ร้องเพลง เล่านิทาน เวลาคุณภาพเนี่ยสำคัญนะคะ ถ้าอยากให้ลูกมีพัฒนาการทางด้านภาษาสมวัยนะ คุณแม่จะต้องเล่นกับเขาเล่านิทานแล้วก็ร้องเพลงข้อที่2นะคะก็คือการที่เราจะต้องพากไปด้วยนะ เวลาที่ทำอะไรเนี่ยคุณแม่จะต้องพากไปด้วยนะคะ เช่น เปลี่ยนผ้าอ้อมนะลูกนะคะ เอาสั้นๆกระชับกระชับ อาบน้ำกินนม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เราทำอะไรเราพากไปด้วยนะคะ ลูกก็จะเรียนรู้ว่าอ๋ออันนี้เรียกว่าอย่างนี้ และอันที่3นะคะ ลูกที่อายุประมาณ7เดือน8เดือน9เดือนเนี่ยที่จะเริ่มทำปากนะคะ เริ่มเลียนเสียงแล้วนะคะ เริ่มที่จะเลียนแบบแล้วนะคะ คุณแม่จะสอนศัพท์ให้เขานะคะ โดยการที่เอาของเนี่ยมาวางไว้ใกล้ๆหน้าใกล้ๆตาใกล้ๆปากนะคะ แล้วก็พูดกับเขานะคะ เราสอนเวลาที่อารมณ์ดีนะ ก็จะสอนอย่างเช่น สมมุติว่าเราจะให้เขาพูดคำว่าลูกบอลนะ แล้วเอาลูกบอลเนี่ยมาวางไว้ที่หน้านะคะ แล้วก็พูดว่าบับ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 บอลอย่างเงี้ยนะคะบอลอย่างเงี้ยนะคะ ให้เขามองหน้ามองตามองปากเรานะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่จะทำให้ลูกเรียนรู้ศัพท์นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดในขวบปีแรกนะคะ 6 เดือนนะคะ ไม่หันหาเสียง 1 ขวบนะคะ ยังไม่เข้าใจคำสั่งนะคะ ไม่เข้าใจความหมายนะคะ อันเนี้ยเป็นสัญญาณเตือนที่จะต้องพาลูกไปตรวจนะคะ ว่ามีพัฒนาการทางด้านภาษาล่าช้าหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อปก็ฝากไว้นะคะ ถ้าอยากให้ลูกมีพัฒนาการทางด้านภาษาสมวัยนะคะ 1 เวลาคุณภาพ 2 นะคะทำอะไรก็ต้องพากไปด้วย และ 3 นะคะ เอาของต่างๆ มาวางไว้ตรงหน้า แล้วก็พูดให้ลูกมองหน้ามองตามองปากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ